สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชา ฟิสิกส์ใน เก้าวิชาสามัญนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ห้ากันแล้วนะครับ ข้อสอบชุดนี้เนี่ยเป็นข้อสอบจากปี ห้าแปด นะครับ โอเคครับ เรามาดูกัน เขาว่าประจุบวก Q ครับ พลังงานจลน์เท่ากับ E นะครับ เคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก B ขนาดของแรงที่กระทำกับประจุนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากอ่านโจทย์ครับ เขาให้ประจุบวก Q มานะครับ แล้วก็ให้พลังงานจลน์ของประจุมาด้วยนะครับ แล้วก็มีสนามแม่เหล็ก B ครับ แล้วเขาต้องการหาขนาดของแรงนะครับ แรง F นั่นเองนะครับ หลังจากอ่านโจทย์แล้วเนี่ย ไหนน้องๆตอบได้ไหมครับว่า โจทย์ข้อนี้เขาต้องการวัดวัดอะไรเราครับ เขาต้องการทดสอบเรื่องไหนเรานะครับ ตอบได้ไหมครับ อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแม่เหล็กนั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราอ่านโจทย์กันไปเสร็จเนี่ย เรามาวาดรูปกันหน่อยไหมครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ มีประจุอะไรครับ มีประจุบวก Q ถูกไหม บวก Q นะครับ แล้วก็กำลังเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก B ถูกไหม ด้วยพลังงานจลน์ E นะครับ เอ่อ สนามแม่เหล็กนะครับ ก็มีเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กถูกไหม นะครับ โอเค นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปตึ๊ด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 ถูกไหม นะครับ เขาถามว่าแรงที่ กระทำ กับประจุเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เราก็มาดูครับว่าอะไรครับ แรงทางแม่เหล็กถูกไหมแรงทางแม่เหล็กที่กระทำกับประจุอิสระที่กำลังเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเนี่ย เป็นยังไงครับ F ถูกไหม เท่ากับอะไรครับ Q ถูกไหมครับ V ถูกไหมครับ cross B ถูกไหมครับ อันนี้จะเกิดการ cross ขึ้นแล้วถูกไหมครับ การ cross เนี่ยหรือว่าเท่ากับอะไรครับ หลักของการ cross น่าจะเรียนกันมาแล้วเนาะในในวิชาเลขไงครับ เท่ากับ Q อะไรครับ ขนาด V ถูกไหม ขนาด B นะครับ sin เซตานะครับ ถูกไหมครับ Q V B sin theta เนี่ยเป็น V cross B เนี่ยเท่ากับขนาด V ขนาด B sin theta ถูกไหมน่าจะเรียนกันมาแล้วนะในในวิชาเลขนะครับ เรื่องเวกเตอร์แน่นอน เรียนมาแล้วแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่เรียนมาเนี่ยก็ไปจัดการเรียนให้เรียบร้อยนะครับ มีการการ dot การ cross อะไรต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ หลังจากที่เรารู้เนี่ยว่าอะไรครับ แรงทางแม่เหล็กครับ F เนี่ยเท่ากับอะไรครับ Q นะครับ ขนาด V ถูกไหมขนาด B sin เซตาเนี่ยเขาบอกว่าไงครับ sin เซตาเท่ากับ เก้าสิบ องศาถูกไหมเพราะเขาบอกว่าตั้งฉากนะครับ sin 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 เก้าสิบเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบให้ชื่นใจนิดนึงนะครับอ่า sin เซตาเนี่ยก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากเป็นหนึ่งถูกไหมถ้าเกิดเป็นหนึ่งเนี่ยก็ก็ตัดไปได้เลยเป็นหนึ่งอะไรคูณหนึ่งก็ได้ตัวมันเองถูกไหมครับ ยกเว้นก็ก็ใช่นะอะไรคูณหนึ่งก็ต้องได้ตัวมันเองนะครับโอเคนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า v เนี่ย v เนี่ยคือตัวที่เป็นปัญหาถูกไหม v คือตัวที่เป็นปัญหาถูกไหมครับ คือเรายังไม่ได้มันมาถูกไหม b เนี่ยเขาก็กำหนดมาให้และ q ก็กำหนดมาให้ถูกไหมครับ แต่ว่าเขาให้อะไรเรามาครับเขาให้อะไรเรามาอย่างหนึ่งอ่าเขาให้ E มาถูกไหมหรือพลังงานจลน์นั่นเองนะครับ พลังงานจลน์เนี่ยเท่ากับอะไรครับอ่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง m v ยกกำลังสองถูกไหมนี่ไงครับ v เราเรา v ตัวนี้ถูกไหมขึ้นไปแทนในนี่ตูมแล้วก็น่าจะได้ถูกไหมครับโอเคครับเราก็มาจัดรูปให้มันเรียบร้อยหน่อยครับ v เนี่ยเท่ากับอะไรครับ สอง e ถูกไหมส่วน m square root ถูกไหมครับก็ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะก็แค่สลับข้างกันถูกไหมครับแล้วก็สองขึ้นไปคูณเอา m ย้ายลงมาหารนะครับแล้วก็ถอด root เพื่อที่จะได้ v ออกมานะครับโอเครู้อย่างนี้ครับรู้อย่างนี้นะครับเราก็ได้และ F เท่าอะไรครับเท่า Q ถูกไหมแล้วก็มี สอง e ส่วน m อยู่ใน root ถูกไหมครับแล้วก็มี b อยู่ข้างนอกนะครับนี่ครับแรงที่ที่สนามแม่เหล็กกระทำกับกระทำกับประจุนี้นะครับก็ได้แล้วโอเคครับเรามาดูกันครับว่าตรงกับช้อยไหนนะครับเอ่อคนทำคนทำสไลด์น่าจะทำมาผิดมากกว่านะครับเจ้าเจ้า P เนี่ยไม่ไม่น่าจะมีนะ P น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นเป็น Q ให้หมดนะครับเป็น Q ให้หมด ก็เข้าใจนะครับว่า P กับ Q มันก็คล้ายกันบางทีนะครับ โอเค อาจจะมีเบลอๆกันบ้าง ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ F เท่ากับ Q แล้วก็ สอง E ส่วน M square root นะครับ แล้วก็ B นะครับ F เท่ากับ Q B ถูกไหม แล้วก็ต้องมี สอง E อยู่ข้างบน ถูกไหมครับ แล้วก็ส่วน M square root ตอบข้อหนึ่งเลยครับ ไม่ยากอะไรนะครับ ข้อนี้แปลกนะเขาเขาไม่ให้มวลมานะแต่ว่า เขาให้มาในรูปพลังงานจลน์ แล้วก็ อยู่ดีๆ ตัวแปร m ก็มาจากไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็มาโผล่ในโผล่ใน choice เลยนะครับ ก็แปลกดี แต่ว่าเราก็ทำได้ถูกไหม ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องแม่เหล็กนะครับ ใน ในตัวข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญปี ห้าแปด นะครับ โอเคครับ ก็ขอให้น้องทำโจทย์แนวนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่ รู้เรื่องเนี่ย ก็ควรจะทำข้อนี้นะ ควรจะ ทำให้มันเหลือแบบ สอง นาที สาม นาที อะไรอย่างนี้นะครับ จะเป็นการดีมากนะครับ ในการที่จะรับมือกับจับตัวฟิสิกส์วิชาสามัญนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับ ขอบคุณครับ